คือว่าวันนี้จะมาทำร้อยไหมนะคะ เก็บตรงตีนกายกกระชับตีน ยกกระชับหางตาขึ้นนิดนึง ตอนแรกที่พี่มานี่แพ้เครื่องสำอางค่ะ หน้าไหม้หน้าแดง แดงแบบช้ำๆ แตะอย่างมาได้เลยค่ะ แสบทุกอย่างล้างได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเท่านั้นเกือบเดือนค่ะ รักษานี่มากว่าเดือนกว่าและดีเรื่อยๆ ได้เสริมไปนิดทีละนิด ได้ วิตามินซีไปชงดื่ม แล้วมาฉีดอาหารผิว บำรุงทีละหน่อยละหน่อยราคาจับต้องได้นะคะ บอกแป้งอย่างที่คิดเจ้าลองมาดูนะเจ้า เดี๋ยววันนี้หลังทำแล้วจะมาทื่อดูหำกำนะเจ้าว่าเป๊ะปังขนาดไหนค่ะ แล้วเจอกันเจ้า ขอบคุณเจ้า เพื่อนๆคนใดที่สนใจก็มานะคะ แม่ริมจ้าตรงข้ามปั๊มปตทจ้า Amory Clinic ฝากตัวนะเจ้า